สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องของน้องสุเอ่อครอบครัวเขาปล่อยบ้านเช่า แล้วเจอเรื่องสยองขวัญยาวนานมากตั้ง ยี่สิบ ปีน่ะ
ใช่ครับ เป็นเรื่องที่แบบ เริ่มจากเรื่องเพื่อนบ้านธรรมดาธรรมดาเลยนะ แต่ว่ามันบานปลายไปไกลมาก มีทั้งเรื่องป่วยแปลกๆ การเสียชีวิตแล้วก็เอ่อเหมือนจะมีเรื่องมนต์ดำคุณไสยเข้ามาเกี่ยวด้วย วันนี้เราจะมาไล่เรียงกันดูครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วมันกระทบครอบครัวนี้ยังไง
โห น่ากลัวจังค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ คือครอบครัวน้องสุเขามีบ้านเช่าหลังเล็ก ๆ อยู่ในพื้นที่เดียวกันใช่ไหมคะ ก็เลยปล่อยให้ครอบครัวป้าน้อยเช่า
ครับ ตอนแรกก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะป้าน้อยนี่เข้ามาก็สนิทกับแม่น้องสู่เร็วมากเลยครับ สนิทจนแม่น้องสู่แบบใจดีไม่เก็บค่าเช่าเลย
อืมเหรอคะอืมสนิทเร็วจริง ๆนะคะ แล้วยกเว้นค่าเช่าให้ด้วย แต่เอ่อมันก็เริ่มมีอะไรแปลกๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เริ่มมีสัญญาณแปลกๆละป้าน้อยเนี่ยเหมือนพยายามจะขอให้แม่น้องสุไปแยกโฉนดที่ดินผืนนั้นนะครับ แต่ว่าแม่เขาไม่ยอมนะ ปฏิเสธไป
อืม แล้วก็มีเรื่องที่ว่าป้าน้อยชอบมาจับมือลูบมือแม่น้องสุบ่อยๆ ด้วย อันนี้ก็ดูแปลกๆนะคะ
ครับ และที่มันดูเอ่อน่าคิดไปกว่านั้นคือ มีช่วงหนึ่งป้าน้อยกลับสงขลาไป พอกลับไปปุ๊บ แม่น้องสุนี่ป่วยหนักเลยครับ
ฮะ ป่วยหนักทันทีเลยเหรอคะ
ครับ แต่พอป้าน้อยกลับมานะ กลับมาถึงก็พูดกับแม่น้องสุว่า อย่าดื้อกับพี่ แค่นั้นแหละครับ แม่หายป่วยเลย
โห ขนลุกเลยค่ะ แล้วเรื่องแหวนอีกล่ะคะ ที่ว่าตอนแรกแม่ไม่อยากให้
อ่า ใช่ครับเรื่องแหวน ตอนแรกแม่ก็ปฏิเสธนะ แต่สุดท้ายไม่รู้ยังไง ก็ให้ป้าน้อยไปเฉยเลย แล้วที่แปลกคือ วันต่อมาแม่จำไม่ได้ว่าให้แหวนไปตอนไหน ต้องจดบันทึกไว้กันลืมเลยครับ
อันนี้มันมันดูไม่ใช่แค่หลงลืมธรรมดาแล้วมั้งคะ แบบเหมือนโดนควบคุมหรืออะไรแบบนั้นเลยหรือเปล่าคะ
ก็น่าคิดครับ การป่วยการหายที่มันดูเชื่อมโยงกับการกระทำคำพูดของป้าน้อยแบบนี้ ถ้ามองตามความเชื่อพื้นบ้าน ก็อาจจะคิดไปทางนั้นได้ หรือถ้ามองแบบจิตวิทยาอาจจะเป็นเรื่องการโน้มน้าวชักจูงใจขั้นสูง ส่วนเรื่องจำไม่ได้ก็อาจจะสับสนจริง ๆ หรือก็อาจจะเป็นผลจากสิ่งที่เรามองไม่เห็นตามความเชื่อนั้นก็ได้ครับ
แล้วสัญญาณอันตรายมันก็ชัดขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะคะ มีเหตุการณ์สำคัญเลยคือเอ่อคนในบ้านพ่อแม่น้องชายกินยำวุ้นเส้นที่ป้าน้อยเอามาให้
ครับครับเหตุการณ์ยำวุ้นเส้นนี่แหละครับ
แล้วปรากฏว่าทุกคนที่กินเข้าไปอ่ะอาเจียนออกมาเป็นของแปลกๆหมดเลยค่ะ มีทั้งเส้นด้าย เส้นผม ลิ่มเลือด ดอกไม้แห้ง
โอ้โห
มีแค่น้องสุคนเดียวที่ไม่ได้กินเลยไม่เป็นอะไร
อันเนี้ยคือชัดเลยนะครับ จากพฤติกรรมที่แค่ดูน่าสงสัย กลายเป็นเหมือนการกระทำที่อาจจะมุ่งร้ายแล้ว สิ่งที่อาเจียนออกมาเนี่ยมันก็สอดคล้องกับเรื่องคุณไสยที่ทำผ่านอาหารเลยนะ
เรื่องร้ายๆยังไม่จบแค่นั้นนะคะ พ่อก็มาประสบอุบัติเหตุทางทะเลอีก บอกว่าเห็นก้อนดำๆพุ่งเข้าตา ต้องรักษาตัวนานเลย
ครับ ก้อนดำ
แม่ก็เลยยิ่งกังวล เลยไปปรึกษาทวดที่เป็นร่างทรง ท่านก็บอกว่าบ้านเนี้ยโดนตอกตาบ้าน
ๆตอกตาบ้าน
ค่ะ คือมีคนเอาตะปูมาตอกที่ขื่อบ้านเพื่อทำของใส่ ต้องรีบไปถอนออก
อันนี้เป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์เลยนะครับ การฝังของฝังอะไรไว้ในตัวบ้านเพื่อส่งผลร้ายกับคนอยู่เนี่ย การถอนตะปูก็คือการแก้เคล็ดตามความเชื่อนั้น
หลังจากนั้นไม่นานป้าน้อยก็ย้ายออกไปค่ะ แต่ก่อนไปก็เอ่อทิ้งของไว้ให้แม่บอกว่าเป็นวัตถุมงคล เป็นเหรียญห่อผ้าขาวมีผงขาวๆเทาๆอยู่ข้างใน
การทิ้งของที่เรียกว่าวัตถุมงคลนี้ก็น่าคิดนะ ว่าเจตนาจริง ๆ คืออะไร เป็นของดีหรือเป็นอย่างอื่นกันแน่ แล้วหลังจากนั้นเรื่องเศร้าก็เกิดกับน้องชาย
ใช่ค่ะ น้องชายเริ่มป่วย ปวดท้องรุนแรงมาก หลังจากที่เขาไปเจอหมาดำแล้วก็ได้ยินเสียงแพะแถวบ้าน หมอปัจจุบันตรวจยังไงก็หาสาเหตุไม่เจอ สุดท้ายก็ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
โอ้มะเร็งเลยเหรอครับ
ค่ะ แต่ก็มีช่วงหนึ่งที่อาการเขาดีขึ้นนะคะ ตอนที่ครอบครัวไปทำพิธีตั้งหิ้งบูชาบรรพบุรุษ ตามคำแนะนำของครูหมอโนรา ซึ่งเป็นพิธีกรรมทางใต้
การหันไปพึ่งพิธีกรรมอย่างโนราโรงครู หรือครูหมอโนรา ก็แสดงว่าครอบครัวเริ่มเชื่อแล้วล่ะครับ ว่ามันไม่ใช่เรื่องธรรมดา แต่สุดท้าย น้องชายก็เสียชีวิต
ใช่ค่ะ เสียชีวิตในคืนที่มีแพะหลงเข้ามาในบ้านพอดีเลย แล้วที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เช้ามาเจอซากแพะตัวนั้น ถูกควักตาทั้งสองข้าง ตัดกีบเท้าทั้งสี่ทิ้งไว้ แล้วซากก็หายไปเหลือแต่รอยเลือด มันเหมือน
มันเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมอะไรสักอย่างที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับ
ค่ะ แม้แต่งานศพสภาพศพน้องชายก็ยังผิดปกติ ผอมแห้งมากๆ ตาเบิกค้าง ปิดยังไงก็ปิดไม่ลง ต้องให้คุณตาคือพ่อของแม่นะคะ มาทำพิธีอะไรสักอย่างตาถึงจะปิดลงได้
เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นอีกนะ มีเรื่องฟีโน่หมาที่น้องสุเคยเลี้ยงไว้แล้วยกให้ป้าน้อยไป
อ๋อ ใช่ค่ะฟีโน่
มันกลับมาตายที่หน้าบ้านน้องสุ ในสภาพที่แบบผอมโซมากๆ แล้วก็มีรอยกรีดเป็นรูปกากบาทที่ตัวด้วยครับ
โอ้ยทำไมมันโหดร้ายอย่างนี้คะ เหมือนการตอกย้ำหรือส่งสัญญาณอะไรบางอย่างเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วเคราะห์ร้ายก็มาถึงตัวแม่น้องสุเอง
คราวนี้ถึงคิวแม่แล้ว แม่เริ่มเจ็บขาค่ะ มีก้อนเนื้อโตขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายก็ตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเหมือนน้องชายเลย
เหมือนกันเลย
แล้วน้องสู่เองก็เจอเรื่องแปลกๆนะคะ บอกว่าเห็นภาพหลอนทุกคืน เห็นเป็นร่างดำๆใหญ่ๆ เหมือนกำลังก้มกัดกินร่างแม่ที่นอนขวางประตูบ้านอยู่
โห น่ากลัวมาก แล้วทวดร่างทรงว่ายังไงบ้างครับตอนนั้น
ทวดก็มาดูที่บ้านค่ะ แล้วก็ยืนยันคำเดิมว่าบ้านนี้โดนของแรงมากแก้ไม่ได้แล้ว นอกจากคนทำจะเป็นคนแก้เอง แถมยังบอกว่าบ้านนี้กลายเป็นเหมือนทางสามแพร่งไปแล้ว ยิ่งส่งเสริมพลังร้ายๆเข้าไปอีก
ครับ ตามความเชื่อทางสามแพร่งนี่คือจุดรวมของพลังงานไม่ดีเลยนะ ยิ่งไปส่งเสริมกันใหญ่
สุดท้าย แม่ก็เสียชีวิตค่ะ ในวันปีใหม่พอดี ตอนอายุ สี่สิบห้า ปี ซึ่งก็ตรงกับที่แม่เคยพูดเล่น ๆ ไว้ไม่มีผิดเลย ก่อนเสียแม่ทิ้งสมุดบันทึกไว้นะคะ จดไว้หมดเลยว่าป้าน้อยเคยมาเอาอะไรไปบ้าง ทั้งเงินทองแหวน เอารถไปเข้าไฟแนนซ์ให้ก็มี
โอ้โห เอาไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ แต่สิ่งที่แม่ย้ำกับน้องสุไว้ในสมุดคือ ให้อโหสิกรรมให้ป้าน้อย
การอโหสิกรรม ก็คือการให้อภัย ไม่จองเวรกันต่อไป เพื่อตัดบ่วงกรรม อืม เป็นคำสอนสุดท้ายที่สำคัญมากที่แม่ทิ้งไว้ให้นะครับ
ค่ะ แล้วสภาพศพแม่ก็ผิดปกติอีก ตาเบิกโพรงเหมือนน้องชายเลยค่ะ จนกระทั่งน้องสุไปบอกลาข้างๆหู แม่ถึงได้หลับตาลง
<sighs> เรื่องมันหนักจริง ๆ ครับ
หลังจากนั้นน้องสุก็ฝันค่ะ ฝันถึงแม่เฒ่าคนหนึ่งในป่าชายเลน มาแนะนำให้ไปทำพิธี โนราโรงครู ซึ่งเป็นพิธีใหญ่ทางใต้เลยนะคะ เพื่อแก้กรรมสะเดาะเคราะห์แล้วก็ให้เปลี่ยนชื่อด้วย
การทำโนราโรงครูแล้วก็เปลี่ยนชื่อ ก็เหมือนการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ตัดเรื่องร้ายๆในอดีต เป็นการแก้เคล็ดครั้งใหญ่ตามความเชื่อเลยครับ
ค่ะ หลายปีต่อมา น้องสุที่เปลี่ยนชื่อเป็นตะวันแล้วเนี่ย ก็บังเอิญไปเจอป้าน้อยอีกครั้งค่ะ
เอ้า เจอเหรอครับ เป็นยังไงบ้าง
สภาพคือ น่าเวทนามากค่ะ ตาบอดสนิททั้งสองข้างเลย สติก็ไม่ค่อยดี ใช้ชีวิตเร่ร่อนไปวันๆ ตะวันก็ทำได้แค่อโหสิกรรมให้ในใจ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่เจออีกเลย
โห ตอนจบนี่มันเรื่องนี้มันทิ้งคำถามไว้เยอะจริง ๆ นะครับ ว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นเรื่องคุณไสยมนต์ดำจริง ๆ หรือมันเป็นการครอบงำจิตใจแบบสุดๆ หรือมันเป็นแค่เรื่องบังเอิญโศกนาฏกรรมที่มันมาประจวบเหมาะกันพอดี แต่แก่นเรื่องกรรม การอโหสิกรรมที่แม่พยายามสอนตะวันนี้ก็สำคัญมากนะครับ
จริงค่ะ เป็นเรื่องที่ซับซ้อนแล้วก็เอ่อน่าขนลุกมากมาก โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงของแม่แล้วก็จุดจบของป้าน้อย ที่มันดูเหมือนกฎแห่งกรรมทำงานจริง ๆ เลยนะคะ
มีอีกประเด็นหนึ่งนะ ที่ผมว่าน่าสนใจ คือตอนที่คุณตาพ่อของแม่น้องสุ เคยบอกแม่น้องสุไว้ก่อนแล้วว่า เขารู้นะ ว่าแม่จะมีอายุขัยสั้นนะครับ
อ้าวเหรอคะ คุณตาเคยบอกไว้เหรอ
ครับ ตรงนี้มันก็ทำให้เราอดคิดไม่ได้ว่า เอ๊ะ หรือจริง ๆ แล้วชะตาชีวิตบางอย่าง มันถูกกำหนดไว้แล้วหรือเปล่า ไม่ว่าจะมีเรื่องป้าน้อยเข้ามาเกี่ยวหรือไม่ หรือว่าทุกอย่างมันเป็นผลจากการกระทำของคนอื่นทั้งหมดเลย
นั่นสิคะ เป็นประเด็นที่แบบชวนให้คิดต่อจริง ๆ ค่ะว่า ตกลงแล้วความเชื่อเรื่องลี้ลับ โชคชะตา มันมีอิทธิพลกับชีวิตเราได้มากน้อยแค่ไหนกันแน่
วันนี้เราจะมาเอ่อลงลึกเรื่องประสบการณ์หลอนๆ เป็นเรื่องกลุ่มเพื่อนวัยรุ่นเลย แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อตั้มที่เอ่อเหมือนจะมีเซนส์หรือมีความสามารถแปลกๆหน่อย จุดเริ่มต้นนี่น่าสนใจมากครับ คือมันเริ่มที่ริมแม่น้ำ ตอนนั้นเพื่อนๆก็คุยกัน คุยท้าทายเรื่องผีกันนี่แหละ แล้วตั้มเขาก็รับคำท้าบอกเดี๋ยวเรียกให้ดู
อ๋อ รับคำท้าเพื่อนเลย
ใช่ครับ แล้วเขาก็หยิบก้อนหินมา ทำพิธีอะไรสักอย่าง แป๊บเดียว แล้วก็ขว้างลงน้ำไป แต่แทนที่มันจะดังจ๋อมแบบที่เราคุ้นเคย เสียงที่ได้ยินกลับเป็นอุ้มครับ
อุ้ม เสียงเหมือนคนอุ้มของเหรอคะ
คล้ายๆแบบนั้นเลยครับ แล้ววงน้ำแทนที่จะกระจายออก มันกลับหุบเข้าหากัน แล้วก็เอ่อมีหัวดำๆผมยาวๆ แผ่เต็มน้ำโผล่พรวดขึ้นมา เพื่อนๆนี่ช็อกตาทั่งเลยครับ
โห แค่เริ่มต้นก็น่ากลัวแล้วนะคะ แต่ปฏิกิริยาเพื่อนๆหลังจากช็อกนี่ก็น่าสนใจ คือทั้งตกใจมาก แต่ก็ยังแบบยังอยากเห็นผีตัวเป็นๆกันอยู่
ใช่เลยครับ อารมณ์นั้นเลย
มันเหมือนสะท้อนจิตวิทยาวัยรุ่นเหมือนกันนะคะ ที่แบบความอยากรู้อยากเห็นมันสูงมาก สูงจนบางทีก็ชนะความกลัวไปเลย แม้จะเพิ่งเจออะไรที่มันน่ากลัวมากๆมาก็ตาม
จริงครับ แล้วไอ้ความอยากเห็นเต็มๆนี่แหละครับ มันเลยนำไปสู่เรื่องหลักที่เราจะคุยกันวันนี้ คือตั้มเขาก็บอกว่าอ่ะถ้าอยากเจอจริง จะพาไปบ้านร้างหลังนึง แต่ว่าต้องรอฤกษ์ก่อนนะ
รอเลิก
ครับ ต้องรอเวลาที่เหมาะสม แล้วก็ขอเวลาเขาไปเตรียมตัวอะไรของเขาก่อน
อืม มีการเตรียมตัวด้วย
ครับ ไม่กี่วันต่อมาตั้มก็กลับมาเลยครับแต่มาในชุดขาวทั้งชุดเลยนะ พร้อมกับย่าม แล้วก็รวบรวมเพื่อนๆกลุ่มเดิม เพิ่มเติมคือมีเพื่อนอีกคนชื่อกวกเข้ามาด้วย คนนี้นิสัยจะหำหามหน่อย แล้วก็มีแฟนสาวของเพื่อนในกลุ่มมาอีกสองคน รวมแล้วตอนนี้เป็นสิบคนพอดี
ไปกันเยอะเหมือนกันนะคะ สิบคน
ครับ และจุดหมายก็คือบ้านร้างหลังนั้น ทีนี้ก่อนจะเข้าไป ตั้มก็บรีฟก่อนเลย ให้ข้อมูลตั้งกฎ
มีกฎด้วย
มีกฎครับ เขาเล่าประวัติบ้านก่อน ว่าเนี่ยบ้านนี้เคยมีหมอฆ่าภรรยาตัวเองที่เป็นพยาบาล แล้วหมอก็ฆ่าตัวตายตามในบ้านนี้ แล้วกฎก็คือ หนึ่ง. ห้ามแตะต้องของในบ้านเด็ดขาด สอง. ทุกคนต้องทำตามคำสั่งตั้มเท่านั้น สาม. ต้องออกจากบ้านก่อนเที่ยงคืน
โห กฎเข้มเหมือนกัน
แต่ที่แปลกกว่านั้นครับ คือตอนที่ตั้มไล่ชื่อคนที่จะเข้าบ้านเนี่ย เขาเอ่ยชื่อมา สิบเอ็ด ชื่อ ทั้งๆที่พวกผมมากันแค่ สิบ คน
อ้าว เกินมาคนหนึ่ง
ใช่ครับ เกินมาคนนึงทำเอางงกันตั้งแต่ยังไม่เข้าบ้านเลยครับว่าใครคือคนที่ สิบเอ็ด
แล้วเรื่องพิธีกรรมก่อนเข้าบ้านล่ะคะ ที่ว่ามีธูป
อ๋อใช่ครับ ตั้มเขาเอาธูปมาปักแนวนอนไว้ตรงทางเข้าบ้านเลยครับ แล้วให้ทุกคนเดินข้ามธูปนั้นเข้าไปทีละคน
อืม การวางธูปแนวนอนแล้วให้เดินข้ามนี่คือ มันก็ตีความได้หลายอย่างนะคะ อาจจะเหมือนเป็นการรับอาถรรพ์หรือรับการลบหลู่ไว้ที่ตัวเองคนเดียวเพื่อปกป้องเพื่อนๆที่ตามเข้ามา หรืออาจจะเป็นการเอ่อเปิดทางตามวิชาของเขา
ครับครับ
ซึ่งพอเรามารู้ทีหลังว่าปู่ของตั้มเป็นหมอบ้านหรือผู้มีความรู้ทางไสยศาสตร์พื้นบ้านอะไรแบบนี้ มันก็อาจจะพออธิบายได้ว่าทำไมตั้มถึงมีความสามารถหรือทำพิธีอะไรแปลกๆแบบนี้ได้ค่ะ
เป็นไปได้ครับ พอเข้าไปในบ้านนี่บรรยากาศมันอึดอัดมากครับ คือบ้านมันเก่า แต่ของใช้ยังอยู่ครบมาก ชั้นล่างเนี่ยที่เสากลางบ้าน มีรอยเท้าคนเดินวนรอบเสาเต็มไปหมดเลยครับ ทั้งรอยเท้าเปล่า รองเท้า รอยเท้าเด็กก็มี
โห รอยเท้าวนรอบเสาเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ส่วนชั้นบน ห้องนอนใหญ่ มีมุ้งกางอยู่สองหลัง แต่เป็นมุ้งแบบโบราณที่เรียกว่ามุ้งสามสาย ซึ่งเอ่อคนแก่ๆเขาว่าจะใช้กับคนที่เสียไปแล้ว
มุ้งสามสาย
ครับ แล้วก็ยังมีของใช้ส่วนตัววางอยู่ เหมือนเจ้าของเพิ่งลุกไปเลยครับ มีพาสปอร์ตเก่าๆ ที่ยังเขียนว่าประเทศสยามอยู่เลย มีบัตรประชาชนเก่า
เหมือนเวลายังหยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ
ๆ ประมาณนั้นเลยครับ แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึง ตอนที่เพื่อนๆไปมุงดูรูปถ่ายรูปหนึ่ง เป็นรูปภรรยาหมอที่เสียไป แล้วกวักเพื่อนคนที่ห่ำหามหน่อยนะครับ ดันพูดหลุดปากออกมาว่า โห สวยนะเนี่ย เสียดายเนาะ
เอ้า พูดแบบนั้นออกไป
หน้าต่างประตูปิดหมดแล้ว บ้านเริ่มสั่นเหมือนแผ่นดินไหวเลยครับ เหมือนมีใครโกรธมาก
เพราะคำพูดนั้นคำเดียวเลย
ๆ น่าจะใช่ครับ ตอนนั้นตั้มตะโกนลั่นเลยว่าหนี หนีเร็ว แต่ห้ามลงทางบันไดเด็ดขาด
อ้าว แล้วจะหนีทางไหนคะ
ตั้มสั่งให้กระโดดลงทางหน้าต่างชั้นสองแทนครับ ตอนนั้นมีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งเข่าอ่อน ช็อก ยืนตัวแข็งทื่ออยู่ตรงบันไดพอดี ส่วนตัวคุณโอ๊ตเอง เขาเล่าว่าได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบข้างหูเลย ซ้ำๆว่าออกไป ออกไป
โห สถานการณ์ตึงเครียดมาก
แล้วเขาก็เห็นเงาผู้ชายตัวสูงๆยืนอยู่ตรงประตูหลังบ้าน ชี้หน้าด่ากราดเลยครับ แต่ในขณะเดียวกันก็เหมือนเห็นร่างผู้หญิงโปร่งแสงอีกร่างหนึ่ง เหมือนพยายามจะชี้ทางหนีให้
การรับรู้ที่ต่างกันในช่วงคับขันนี่ก็น่าสนใจนะคะ อย่างเงาผู้ชายตรงประตู คุณโอ๊ตเห็นว่าชี้หน้าด่า แต่เพื่อนอีกคนกลับบอกว่าเห็นเป็นเงากวักมือเรียก
ใช่ครับ เพื่อนที่ชื่ออาร์มบอกว่าเห็นกวักมือเรียก
อืม มันอาจจะสะท้อนสภาวะจิตใจตอนนั้น หรืออาจจะเป็นเจตนาของวิญญาณเองที่สื่อสารกับแต่ละคนไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ ว่าต้องการอะไรหรือรู้สึกยังไงกับใคร
เป็นไปได้ครับ พอทุกคนหนีตายออกมาได้กลับมาเจอกันที่สะพานที่นัดไว้ตอนแรก กัวก็สารภาพออกมาครับว่า ตอนชุลมุนเขาหยิบเหรียญเก่าๆในบ้านติดมือออกมาด้วย
อ้าว หยิบของออกมาจริง
ครับ ตั้มได้ยินนี้โกรธจัดเลย สั่งให้เอาไปคืนเดี๋ยวนี้ แต่คนที่ต้องกลับไปไม่ใช่กัว
ๆ ทำไมล่ะคะ ก็ก๊วกเป็นคนหยิบมานี่นา
ตั้มบอกว่าถ้ากัวกลับเข้าไป มันตายแน่ๆ ห้ามกลับไปเด็ดขาด เลยต้องเป็นเพื่อนอีกสามคน คืออาร์ม เดย์แล้วก็สัน ที่อาสาจะกลับไปเอาเหรียญไปคืนให้แทน
โห ต้องมีคนอาสากลับเข้าไปอีก
ใช่ครับ พอกลุ่มนั้นเอาเหรียญกลับไปคืนแล้วกลับมาถึงสะพานอย่างปลอดภัย ตั้มก็ทำพิธีปิดท้ายครับ เขาใช้มีดหมอของเขาขีดเส้นกลางสะพานเลย เหมือนตัดขาดไม่ให้สิ่งไม่ดีตามมา แล้วก็พาทุกคนไปล้างหน้าที่วัดใกล้
มีพิธีปิดท้ายด้วย
ๆ ครับ แล้วตั้มก็อธิบายว่า ที่เรื่องมันแรงกว่าที่คิดไว้ เพราะมีคนเกินเข้ามาจากที่เขาเตรียมการไว้ คือ สิบ คนแรกน่ะเขาเตรียมรับมือไว้แล้ว แต่พอมีคนที่ สิบเอ็ด เพิ่มมา พลังงานมันเปลี่ยนไปหมดเลย ส่วนวิญญาณสองตนในบ้านนั้น เขาบอกว่าฝ่ายชายยังโกรธแค้นมาก ไม่ยอมรับส่วนบุญใด ๆ ทั้งสิ้น ส่วนฝ่ายหญิงพอจะรับบุญได้ แต่ก็เหมือนยังถูกผูกติด ถูกพันธนาการไว้กับวิญญาณฝ่ายชายอยู่
อืม ฟังดูแล้วการกระทำของตั้มทั้งหมด แม้จะดูเสี่ยงอันตรายมากๆนะคะ แต่ก็เหมือนเขามีความพยายามจะควบคุมสถานการณ์ แล้วก็ปกป้องเพื่อนๆของเขาอยู่ ในแบบของเขาเองตามความเชื่อวิชาที่เขามี ซึ่งภูมิหลังเรื่องปู่เป็นหมอบ้านก็น่าจะเป็นส่วนสำคัญ ที่ทำให้เขามีความรู้ด้านนี้นะคะ
ครับ ก็ถือเป็นประสบการณ์ที่โหดมากครับสำหรับกลุ่มเพื่อนของคุณโอ๊ตได้บทเรียนเรื่องการลองดีไปแบบเอ่อจำฝังใจเลยทีเดียว
แต่ก็น่าแปลกนะคะ คือฟังดูแล้วพลังของคำว่าเพื่อน หรืออาจจะเป็นความคึกคะนองของวัยรุ่นก็ไม่รู้นะคะ แม้จะเจอเรื่องน่ากลัวสุดๆ ขนาดนั้นมาแล้ว กลับยังมีการคุยกันในกลุ่มเพื่อนอีก ว่าอยากจะกลับไปอีกรอบ แล้วพาเพื่อนกลุ่มใหม่ไปลองเจอแบบเดียวกัน
ใช่ครับ นั่นแหละครับประเด็นเลย แล้วมันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากชวนคิดต่อนะครับ เพราะจริง ๆ คุณโอ๊ตเขาก็เกริ่นไว้เหมือนกัน ว่ามันมีการกลับไปครั้งที่สองจริง ๆ แล้วครั้งนั้นมันนำไปสู่การสูญเสีย
อ๋อ มีครั้งที่สองด้วยเหรอคะ
มีครับเลยอยากทิ้งท้ายให้คิดกันว่า อะไรคือแรงผลักดันที่ทำให้คนเรายังอยากจะท้าทาย ในสิ่งที่รู้ว่าอันตราย ทั้งๆที่เคยเจอมาแล้ว เคยได้รับคำเตือนแล้ว การตัดสินใจกลับไปเผชิญหน้ากับสิ่งลี้ลับ หรือความน่ากลัวแบบมันอีกครั้งเนี่ย มันคุ้มค่ากับราคาที่อาจจะต้องจ่ายไปจริง ๆ หรือเปล่าเนาะ